เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 มาช้านิดหนึ่ง ก็คงจะตรวจสอบข่าวคราว การเลือกตั้งของประเทศไทย หลังจากปิดหีบประมาณ 3 ชั่วโมง ตอนนี้ ทิศทาง ของ ทีวีช่องต่างๆ ก็พอจะประมาณการได้ ว่าการเลือกตั้งคราวนี้ พรรคเพื่อไทยชนะทุกภาค แบบแลนสไลด์ คะแนนเกือบจะถึง 200 และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ก็คือเกิดแก่พรรคประชาชน ที่มีจำนวนสสน้อยลงกว่าเดิม พรรคเพื่อไทยก็น้อยลงไปกว่าเดิม ส่วนพรรคกล้าธรรม คะแนนเพิ่มขึ้น ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ ก็เรียกว่า ยังไม่มีคะแนนที่ชัดเจนออกมามากมายนัก <laughs> ส่วนพรรคเล็กๆก็ได้กันพรรคละเสียงสองเสียง 3 ชั่วโมงนี้ก็ยังนับไป ไม่ถึง 50% แต่เพียงแต่ว่าโทรทัศน์ช่องต่างๆสื่อต่างๆเขาลุ้นกัน โยมโจ้ยินดีทัสสาทิติรปัญโย เจริญพร เจริญพรโยมสุนิตวงศ์สุเทพ อย่างทางภาคใต้ ก็พรรคภูมิใจไทย เรียกว่านำมาเกือบจะ40 เขต ก็เป็นที่ชัดเจน กล่าวโดยสรุป สิ่งที่จะต้องชื่นชม โยมรัตตินันท์ชวราโรจน์ โยมศิวิไลศรีวงชัย โยมตื่นตีสี่ลุ้นอยู่เหมือนกัน <laughs> โยมกัลยา คุณรัตตินันก็ลุ้นเหมือนกันใช่ไหม ก็ทุกคนก็ลุ้นนะ ก็เป็นนั้นว่า สิ่งที่จะต้องคุยกันนาทีนี้ ประการที่หนึ่งชื่นชม ปวงชนชาวไทยทุกคน ที่ได้เดินออกจากบ้านไปทำหน้าที่ แสดงเจตนารมณ์ของความเป็น เจ้าของอำนาจ อธิปไตย ทุกคนได้แสดงอำนาจอธิปไตย ออกมา อย่างชัดเจน ในระบอบประชาธิปไตยพอเราลงคะแนนเสร็จ สิ่งที่ทำตามมาก็ต้องบอกว่าทำใจ เพราะทำดีที่สุดแล้ว ส่วนเมื่อก่อนเคยลุ้นพรรคอะไรอยู่ ก็คงจะต้องถึงเวลาปล่อยวาง แล้วก็ปลดปล่อยความยึดมั่นถือมั่น อาจจะมีความยึดมั่นถือมั่นถือหาง ถือพรรคอยู่ชั่วคราว เพื่อที่จะทำหน้าที่รณรงค์ให้บรรลุเป้าหมาย ครั้นเสร็จสิ้นแล้ว ในการทำหน้าที่ของปวงชนชาวไทย จากนี้ไปก็ได้มอบหมายให้กับบรรดานักการเมือง ในการที่จะไปตั้งรัฐบาลสืบไป ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าจะตั้งรัฐบาลไม่ยาก อย่างเหมือนพรรค ภูมิใจไทยกับพรรคกล้าธรรม เขาก็ร่วมรัฐบาลกันอยู่แล้ว รวมแล้วก็เกือบจะ250ขึ้นไป ก็คงจะหาใหม่อีกสักพักหนึ่ง โดยธรรมชาติท่านนายกอนุทิน ท่านก็มีไมตรี พูดจาไพเราะเพราะพริ้ง กับทุกๆพรรค ฉะนั้นท่านก็จะสามารถ นำพรรคการเมืองต่างๆมาร่วมได้ไม่ยาก เพราะท่านเป็นผู้ทอดไมตรีกับทุกพรรค ไม่ได้สู้กันแบบเอาเป็นเอาตาย ฉะนั้นการที่ท่านจะ ได้เข้ามา จัดตั้งรัฐบาลก็คงจะเสร็จภายในเร็ววัน แล้วก็ทำงานกันได้เลย ถ้าดูแนวโน้ม นั้นสิ่งที่ เราซึ่งเป็นผู้เลือกประชาชนผู้ดู <laughs> <laughs> ก็ต้องบอกตัวเองว่าทำหน้าที่ดีที่สุด มันก็จะออกมาทั้งผู้สมหวัง และก็ผู้ผิดหวัง ผู้ที่สมหวัง ก็บรรดาผู้ที่เป็นลงคะแนน พรรคภูมิใจไทย เพราะว่าเป็นไปตามเป้าทุกประการ และส่วนที่เหลืออยู่แม้คะแนนจะมาเป็นที่สอง ของพรรค ประชาชน ก็คงจะ ผิดหวัง แม้กทม.จะดูเหมือนว่าจะกวาดหมดในนาทีนี้ อาจจะเปลี่ยนแปลงบ้างเมื่อนับครบทุกหน่วย อาจจะแพ้ไป4คะแนนอย่างคราวที่แล้วก็ได้ แต่ตอนนี้แนวโน้มก็คือส้มทั้งกทม.เจริญพรโยมรุ่งนภาโรจนะบุรานนท์ ส้มทั้งกทม.แต่พอเหลือบไปดูส่วนต่างๆของประเทศไทย ส้มก็สูญเสียคะแนน ให้กับพรรคสีน้ำเงินไปเยอะ พอเป็นอย่างนี้ปั๊บแม้มันจะได้มาเยอะ แต่ก็รู้สึกว่าผิดหวัง นั้นนาทีนี้ก็ต้องช่วยกันทำใจ <laughs> ทั้งว่าผู้ลงสมัครเองก็ต้องเริ่มทำใจ ผู้ที่เป็นกองเชียร์ ซึ่งแบกอึ้งซึ่งการเชียร์ก็ต้องปล่อยวาง ในนาทีนี้ ก็เรียกว่ารู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วปล่อยวาง ทำหน้าที่ดีที่สุด แล้วก็ปล่อยวาง สิ่งที่จะต้องบอกตัวเองก็คือได้ปฏิบัติธรรม ของความเป็นปวงชนชาวไทย คือทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วก็ปล่อยวาง พระพุทธศาสนาสอนเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา ซึ่งแปลว่า เปลี่ยนแปลง ทนอยู่ไม่ได้ ร้ายตัวตน คำว่าร้ายตัวตนในที่นี้ ในทางพระพุทธศาสนาหมายถึงว่า เมื่อถึงเวลาที่มันเปลี่ยนจะห้ามไว้มิได้ ควบคุมไม่ได้ บังคับบัญชาไม่ได้ เพราะถึงเวลาเปลี่ยนก็คือเปลี่ยน เพราะฉะนั้นความเปลี่ยนแปลง เป็นเรื่องธรรมชาติ ที่เปลี่ยนอยู่ทุกลมหายใจ เรื่องทางการเมืองเปลี่ยนทุกครั้งที่เลือกตั้ง ไม่ได้มีความคงที่แต่ประการใด ในอย่างพรรคภูมิใจไทยจาก70เสียงก็กระโดดไป เท่าที่เห็นก็170เข้าไปแล้ว เพิ่มเป็นร้อย เพิ่ม100กว่าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็คือความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลง ทางพรรคประชาชนเคยได้ถึง150ตอนนี้ตัวเลขก็ยังไม่นิ่ง อาจจะเพิ่มเป็น160กว่าหรืออาจจะลด อันนี้ก็เป็นเรื่องอนิจจัง อาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้ <laughs> แต่เพียงแต่ว่า จะไปสู้ภูมิใจไทยเขาไม่ได้เท่านั้นเอง แต่ก็เปลี่ยนแปลงไปในทางเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นก็หามุมว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้หมด การยอมรับความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ปล่อยไป จะทำให้ใจเบาได้ ฉะนั้นนาทีนี้ก็ต้องปลอบใจกัน ทุกคน สำหรับคนที่ ผิดหวัง ก็ถึงเวลาต้องบอกตัวเองว่า ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ปล่อยวางเดินไปข้างหน้า ในช่วงการรณรงค์เลือกตั้งนั้น บางคนถ้าอินมากเกินไป ก็จะเจอสภาวะเหมือนขัดแย้ง หรือเกือบจะเกรี้ยวกราดหรือโกรธเคืองกันไป คำพูดคำจาที่เจือดเฉือน <laughs> เจริญยอนโยมหนูติ้ว มาถึงนาที่นี้ เราก็ต้องบอกว่า เราทำหน้าที่ดีที่สุด อะไรที่เคยกระทบกระทั่งกันก็ต้องอภัยให้ แก่กันและกันนะ อะไรที่กระทบกระทั่งกันอภัยให้ แก่กันและกัน นี่ก็คือภารกิจที่เราจะต้องทำเพื่อความรักความสมัครสมานสามัคคี แล้วก็เดินหน้า ทำหน้าที่ประกอบอาชีพ สุจริต ต่อไป เพราะเรื่องของการขยับขับเคลื่อนด้านเศรษฐกิจนั้น เป็นหน้าที่หลัก ของ ประชาชนชาวไทย เป็นเรื่องหลักของปวงชนชาวไทย แม้รัฐบาลจะมีเรื่องราวต่างๆแต่ประเทศที่เดินหน้ามาถึงทุกวันนี้ ก็เดินมาได้ด้วย ความขยันหมั่นเพียรของพี่น้อง ชาวไทยที่รักทุกคน นั้นก็ขอชื่นชมทุกคน ทั้งในต่างแดนและในประเทศไทย ที่ได้ไปทำหน้าที่ เลือกผู้แทน อันเป็นประตูเข้าไปสู่รัฐบาล และหากทำหน้าที่อย่างดี ไม่เกิดอุบัติเหตุอุบัติภัย ก็สามารถที่จะผ่านพ้นเรื่องราว ต่างๆได้ แล้วก็เดินหน้าไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ด้วยกันสืบไป ก็ขอตั้งจิตอธิษฐาน ให้สสทุกคน ที่ได้เลือกตั้งกันในวันนี้วันที่8หรือคืนนี้ จงได้ทำหน้าที่เป็นสัปบุรุษ คือคนดี เพื่อทำสภาให้เป็นสภา ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า สภาใดไม่มีสัปบุรุษ สภานั้นไม่เป็นสภา สัปบุรุษก็คือคนดี ต้องประกอบโดยด้วย รู้เหตุรู้ผลรู้ตน รู้ประมาณรู้การรู้บุคคล รู้สังคม นี่ก็คือเรื่อง ที่เราตั้งจิตร่วมกัน ทำจิตให้ผ่อนคลาย ทำจิตให้สบาย มองเห็นสิ่งทั้งหลายว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไปเป็นธรรมดา ความเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นเป็นนิรันดร์ ความเปลี่ยนแปลงนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์ก็คือธรรมะ มองสิ่งทั้งหลายเป็นธรรมะ ว่ามันเป็น phenomena เป็นตัวปรากฏการณ์ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า พระองค์จะเกิดก็ตามไม่เกิดก็ตามอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นสิ่งที่อยู่คู่โลก และเป็นเช่นนี้ การเมืองก็เป็นเพียงสังขารชนิดหนึ่ง เป็นปรากฏการณ์ชนิดหนึ่ง ก็หนีไม่พ้นอนิจจังทุกขังอนัตตา เปลี่ยนแปลง ในหลายเรื่อง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสับเปลี่ยนกัน ก็เป็นอันว่า คงจะนั่งสมาธิ ประคับประคองจิตใจ ให้กลับมาสู่ความเป็นปกติโดยเร็ว โดยคาถารับรู้ดูเห็นปล่อยวางอ้าว สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กัน และกันเลยอภยาปจาโอนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความ ทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ทั้งสิ้นเถิด อภิวาทนาสีลิสะ นิจจังวุธาปจายโด จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง